สถาบันวิจัยและพัฒนาเศรษฐกิจการศึกษาไทยจีนอาเซียน หรือเรียกในอีกชื่อหนึ่งว่า IDA เป็นสถาบันที่ได้รับการจัดตั้งขึ้นโดยคณะกรรมาธิการการต่างประเทศสภาผู้แทนราษฎร เพื่อเป็นหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบเกี่ยวกับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC โดยเฉพาะ โดยมีนายสุรพลเกียรติชัยยากร เป็นประธานคณะอนุกรรมาธิการ และดร.จรินทร์สิริเป็นประธานคณะทำงาน มีอำนาจหน้าที่จัดทำแผนพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอน การฝึกอบรม สัมมนา วางแผน เสนอแผนผลิตเอกสารตำราที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ด้านเศรษฐกิจ การศึกษา และมิตรภาพไทย จีน อาเซียน และให้วางแผนเตรียมการจัดหาหรือจัดตั้งองค์กรรองรับภารกิจของคณะอนุกรรมาธิการชุดนี้อย่างมีระบบและต่อเนื่อง สำหรับตราสัญลักษณ์ของสถาบัน IDA นั้น จะเป็นรูปโล่เกียรติยศทรงกลมพื้นสีฟ้าเข้ม ภายในรูปโล่ทรงกลมประกอบด้วยสัญลักษณ์ของอาเซียนแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนล่างเป็นรูปลักษณะพานทองซ้อนกัน อยู่ภายในวงกลมที่มีลายนกไทยรองรับบนพานทอง มีรูปมือจับกันแน่นรอบวงกลมของตราสัญลักษณ์ ประกอบด้วยรวงข้าวสีเหลืองทอง ด้านบนสุดของตราสัญลักษณ์ เป็นรูปธงชาติไทยอยู่ในกรอบทองอย่างสง่า ภายใต้ชฎาเปล่งรัศมีสองมิติขาวทอง ล่างสุดของตราสัญลักษณ์ มีรูปริบบิ้นแพรสีทองเข้มพริ้วอย่างมีระเบียบ ยึดแน่นอยู่กับรวงข้าวทั้งสองข้าง ตรงกลางริบบิ้นแพรไหมมีอักษรย่อของสถาบัน เป็นภาษาอังกฤษว่า IDA ความหมายของตราสัญลักษณ์สถาบัน โล่เกียรติยศทรงกลมพื้นสีฟ้าเข้มหมายถึง การมีวิสัยทัศน์กว้างไกลของสถาบัน ที่ก่อให้เกิดความเชื่อถือและเชื่อมั่น ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ บุคลากรของสถาบันสามารถที่จะปฏิบัติงานอย่างมีเอกภาพและบูรณาการ สัญลักษณ์พานทองซ้อนกันภายในวงกลมที่มีลายนกไทยรองรับ หมายถึงฐานก่อเกิดภารกิจของสถาบันแห่งนี้มาจากรัฐสภาไทย ในส่วนของคณะอนุกรรมาธิการความสัมพันธ์เศรษฐกิจ การศึกษามิตรภาพ ไทยจีนอาเซียน คณะกรรมาธิการต่างประเทศสภาผู้แทนราษฎร สัญลักษณ์อาเซียนและธงชาติจีนหมายถึง ความสัมพันธ์มิตรภาพ ไทยจีนอาเซียน ที่จะร่วมกันพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและการศึกษาร่วมกัน สัญลักษณ์ของมือที่จับกันแน่นกลางสัญลักษณ์อาเซียนหมายถึง การทำบันทึกความร่วมมือต่างๆ ที่ก่อให้เกิดองค์กรและเกิดภารกิจ และหมายถึงความร่วมมือระหว่างไทย จีน อาเซียน ภายใต้มิตรภาพที่ดีในการพัฒนาเศรษฐกิจการศึกษาไปด้วยกันอย่างวัฒนาถาวร รวงข้าวสีทองขนาบโค้งวงกลมสองข้างหมายถึง ความเจริญรุ่งเรืองขององค์กรและของทุกฝ่ายที่ร่วมกันพัฒนาเศรษฐกิจการศึกษาไทยจีนอาเซียน สัญลักษณ์ฐานริบบิ้นสีทองพลิ้วอย่างสง่างาม ที่มีอักษรย่อ IDA อยู่ตรงกลาง หมายถึงสถาบันแห่งนี้มีความยืดหยุ่นและบูรณาการ ในการบริหารจัดการองค์กรที่ก่อให้เกิดความสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองอย่างยั่งยืน สัญลักษณ์อาร์มธงชาติไทยที่อยู่ภายใต้ชฎาเปล่งรัศมีสองมิติขาวทอง สีขาวหมายถึงการศึกษา สีทองหมายถึงเศรษฐกิจ ความหมายก็คือ เป้าหมายสูงสุดของสถาบันแห่งนี้ คือการนำการศึกษามาพัฒนาเศรษฐกิจ ภายใต้ความร่วมมือของทุกฝ่าย ให้เจริญรุ่งเรืองเป็นประโยชน์สูงสุดกับประเทศไทย สถาบันวิจัยและพัฒนาเศรษฐกิจการศึกษาไทยจีนอาเซียน เป็นองค์กรอิสระที่จัดตั้งขึ้นภายใต้บทบัญญัติรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2550 และภายใต้วัตถุประสงค์ตามข้อบังคับของสมาคมผู้ประกอบการค้าตลาดนัดจตุจักร โดยมีการแต่งตั้งคณะทำงานในอนุกรรมาธิการ ให้วางแผนเตรียมการจัดหารือ จัดตั้งองค์กรรองรับภารกิจคณะทำงาน คณะอนุดังกล่าวจึงได้ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการกับองค์กรนิติบุคคล สมาคมผู้ประกอบการค้าตลาดนัดจตุจักรในการจัดตั้งสถาบัน
ช่วยสร้างสรรค์ด้วยใจยึดมั่นในอุดมการณ์มุ่งสู่จุดหมายด้วยสายใยแห่ง
สถาบันวิจัยและพัฒนาเศรษฐกิจการศึกษาไทยจีนอาเซียนหรือ IDA เป็นสถาบันชั้นนำของอาเซียน ในการจัดการศึกษาแบบบูรณาการ เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจร่วมกันระหว่างไทย จีนและอาเซียน ที่มีเป้าหมายเดียวกันก็คือ ความสำเร็จในการพัฒนาเศรษฐกิจร่วมกัน โดยสถาบันแห่งนี้เป็นผู้ริเริ่มและดำเนินการภายใต้คำขวัญที่ว่า IDA คิด IDA ทำ นำอาเซียนสู่สังคมโลก สถาบัน IDA เป็นสถาบันทางวิชาการที่มีเป้าหมายที่ให้เป็นสถาบันหลักของไทย จีนและอาเซียน เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจการศึกษาร่วมกัน ภายใต้การแสวงหาความร่วมมือทางวิชาการ และทางด้านพัฒนาเศรษฐกิจทั้งในและต่างประเทศ ทั้งกลุ่มประเทศอาเซียนและนอกอาเซียน โดยเน้นพัฒนาคนและกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจและการศึกษา โดยผ่านกระบวนการวิจัย การเรียนการสอน การฝึกอบรมสัมมนา และการปฏิบัติให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก โดยมีพันธกิจที่สำคัญดังนี้ พันธกิจแรกเกี่ยวกับด้านการศึกษา แบ่งออกเป็นงานวิชาการ ซึ่งสถาบัน IDA จะมุ่งเน้นการพัฒนาหลักสูตรที่เกี่ยวกับการพัฒนาศักยภาพคน ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเศรษฐกิจการศึกษาในทุกระดับ และด้านการวิจัย สถาบัน IDA มุ่งเน้นการวิจัยเพื่อการพัฒนาเป็นหลัก ดังนั้นเป้าหมายหลักของการวิจัยของสถาบัน คือการนำงานวิจัยไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับงานพัฒนา ทั้งทางด้านการพัฒนาเศรษฐกิจและการศึกษา เพื่อให้สอดคล้องกับการเจริญเติบโตของสังคมอาเซียนและสังคมโลก พันธกิจที่ 2 คือทางด้านเศรษฐกิจ สถาบัน IDA มุ่งเน้นการรวมกลุ่มผู้ประกอบการค้าการลงทุนไทยในทุกสาขา และส่งเสริมให้มีความรู้ทางด้านการบริหารการจัดการและการผลิต โดยการจัดทำหลักสูตรฝึกอบรมสัมมนาในรูปแบบของการให้การบริการทางวิชาการ และรวมกลุ่มเพื่อดำเนินกิจกรรมธุรกิจการค้าการลงทุนในแต่ละสาขา โดยการดำเนินการภายใต้สำนักแต่ละสำนักของสถาบัน ภายใต้กฎระเบียบของสถาบัน เพื่อให้ผู้ประกอบการค้าการลงทุนมีศักยภาพ และความคล่องตัวในการดำเนินธุรกิจการค้าการลงทุน และให้มีอำนาจการต่อรองทางด้านการค้าระหว่างประเทศเพิ่มขึ้น ทั้งในประเทศและต่างประเทศ พันธกิจที่ 3 คือด้านกิจการต่างประเทศ สถาบัน IDA จะดูแลเกี่ยวกับงานด้านกิจการต่างประเทศในกลุ่มประเทศจีนอาเซียน ซึ่งสถาบันมีความมุ่งมั่นจะให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการพัฒนาการศึกษาและเศรษฐกิจเชื่อมจีนและอาเซียน โดยเริ่มต้นจากการสร้างเครือข่ายทางการค้า และเป็นผู้ประสานงานภาคเอกชนที่ดำเนินการทางการค้า มีการติดต่อประสานงานแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทางการพัฒนาการศึกษา การวิจัย และการลงทุนทางการค้า โดยให้มีสำนักงานสาขาของสถาบัน เป็นสำนักงานประสานงานเศรษฐกิจการศึกษา อยู่ในประเทศจีนและอาเซียนทุกประเทศ และให้ผู้ประสานงานแต่ละประเทศ มีโอกาสเข้ามาเป็นกรรมการสภาสถาบันอย่างน้อยประเทศละ1คน ส่วนงานด้านกิจการต่างประเทศนอกอาเซียน สถาบันจะเป็นผู้ประสานงานทางด้านการพัฒนาเศรษฐกิจและการศึกษา ที่มีวัตถุประสงค์เกี่ยวกับไทย จีน อาเซียน เพื่อให้เกิดการบูรณาการทางการศึกษาและทางการค้าที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ซึ่งสถาบันจำเป็นต้องดำเนินการภายใต้โลกาภิวัตน์แต่จะเน้นไปที่การศึกษาและการพัฒนาเศรษฐกิจเป็นหลัก พันธกิจที่ 4 เกี่ยวข้องกับงานด้านบริการกิจการสถาบัน สถาบันจะบริหารจัดการองค์กรเป็นสำนักและวิทยาลัย ให้สอดคล้องกับภารกิจที่รับผิดชอบแต่ละสำนักและวิทยาลัย ให้มีความยืดหยุ่นบูรณาการกับองค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเศรษฐกิจ การศึกษา กับทุกองค์กรภายในประเทศและต่างประเทศ ทั้งกลุ่มประเทศอาเซียนและนอกอาเซียน โดยอาศัยการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างองค์กร กับทุกองค์กรที่เป็นองค์กรกลุ่มเป้าหมายทั่วโลก เพื่อให้มีการพัฒนาไปสู่เป้าหมายเดียวกัน ร่วมมือและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและการศึกษา วัตถุประสงค์ในการจัดตั้งสถาบัน IDA ขึ้นมานั้น คือ 1. เพื่อศึกษาวิเคราะห์ทางวิชาการทางด้านการศึกษา สังคม เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและการศึกษาของไทย ที่มีความสัมพันธ์กับจีนและอาเซียน 2. เพื่อประสานงานและสร้างสัมพันธภาพกับหน่วยงานอื่น ทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อแสวงหาแนวทางปฏิบัติงานด้านพัฒนาเศรษฐกิจ การศึกษา ร่วมกันทั้งองค์กรในประเทศไทย จีน กลุ่มประเทศอาเซียน และนอกอาเซียนที่เชื่อมโยงกับภารกิจของสถาบัน 3. เพื่อวิจัยและสนับสนุนการวิจัย และวิจัยร่วมกับองค์กรอื่นเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม การศึกษา 4. เพื่อจัดทำหลักสูตรการฝึกอบรม การสัมมนา การเรียนการสอนการวิจัย เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และการศึกษา 5. เพื่อจัดกิจกรรมการอบรม สัมมนา การวิจัย การเรียนการสอนในหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม การศึกษา และร่วมกับองค์กรอื่น 6. เพื่อจัดกิจกรรมและสนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเศรษฐกิจการศึกษา ให้กับหน่วยงานในองค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ 7. เพื่อบริการข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับความรู้ ผลงานวิจัย ผลงานทางวิชาการด้านเศรษฐกิจ สังคมการศึกษา รวมทั้งผลิตตำราเพื่อเผยแพร่ 8. เพื่อแสวงหาความร่วมมือกับองค์กรอื่นในการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาวิชาการ ทั้งในรูปแบบของการจัดทำหลักสูตรการฝึกอบรม การสัมมนา การเรียนการสอน การวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม การศึกษา ทั้งในและต่างประเทศ รวมทั้งร่วมมือกับองค์กรอื่นจัดกิจกรรมด้านส่งเสริมและพัฒนาเศรษฐกิจสังคม การศึกษาให้เกิดเป็นรูปธรรม 9. เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการบริหารธุรกิจการค้าการลงทุนทุกระดับทั้งในประเทศและต่างประเทศ 10. เพื่อสงเคราะห์และช่วยเหลือสังคมทั้งในประเทศและต่างประเทศ ในรูปของกองทุนสมาคมและมูลนิธิ สถาบันวิจัยและพัฒนาเศรษฐกิจการศึกษาไทยจีนอาเซียน มีสำนักและวิทยาลัยในกำกับที่ช่วยส่งเสริมและสนับสนุนผู้ประกอบการดังนี้ 1. สำนักบริหารสถาบัน 2. สำนักวิจัยและยุทธศาสตร์การพัฒนาเศรษฐกิจการศึกษาไทยจีนอาเซียน 3. สำนักวิจัยและฝึกอบรมเศรษฐกิจการศึกษาไทยจีนอาเซียน 4. สำนักวิจัยและส่งเสริมการศึกษาไทยจีนอาเซียน 5. สถาบันวิจัยและส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมไทยจีนอาเซียน 6. สำนักวิจัยและพัฒนาธุรกิจการประกันภัยไทยจีนอาเซียน 7. สำนักวิจัยและพัฒนาแพทย์แผนไทย จีนอาเซียน 8. สำนักวิจัยและพัฒนาธุรกิจการท่องเที่ยวไทยจีน 9. สำนักวิจัยและพัฒนาธุรกิจการท่องเที่ยวไทยอาเซียน 10. สำนักวิจัยและพัฒนาธุรกิจการค้าการลงทุนไทยจีน 11. สำนักวิจัยและพัฒนาธุรกิจการค้าการลงทุนไทยอาเซียน 12. สำนักวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารและผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพไทยจีน 13. สำนักวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารและผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพไทยอาเซียน 14. สำนักวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารไทยเพื่อการส่งออก 15. สำนักวิจัยและพัฒนาธุรกิจโลจิสติกส์ไทยจีนอาเซียน 16. สำนักวิจัยและพัฒนาความมั่นคงทรัพยากรน้ำและป่าไม้ 17. สำนักวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมฮาลาลประเทศไทย จีนอาเซียน 18. สำนักวิจัยและพัฒนาสินค้าไทยเพื่อการส่งออก 19. สำนักวิจัยและบูรณาการธุรกิจการค้าการลงทุนระหว่างประเทศ 20. สำนักวิจัยและพัฒนาผู้ประกอบการธุรกิจการค้าการลงทุนและการพัฒนาสินทรัพย์ด้อยคุณภาพ 21. สำนักวิจัยและพัฒนานักบริหารและพัฒนาองค์กร 22. สำนักวิจัยและพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน 23. สำนักวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร 24. สำนักวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีการเกษตรและพลังงานทางเลือก 25. สำนักวิจัยและพัฒนาคนจนและผู้ด้อยโอกาสในสังคม 26. สำนักวิจัยและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และภูมิปัญญาท้องถิ่น 27. สำนักคุ้มครองผู้บริโภคและการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ 28. สำนักวิจัยและพัฒนาสื่อสารมวลชนและการประชาสัมพันธ์ สถาบัน IDA มีแผนปฏิบัติการเพื่อสนับสนุนผู้ประกอบการไทย โดยก่อนเปิด AEC ในอีก 2 ปีข้างหน้านี้ สำนักงาน IDA จะกระจายตัวอยู่ทุกประเทศในภูมิภาคอาเซียนและนอกอาเซียนภายใต้สโลแกน IDA คิด IDA ทำ นำอาเซียนสู่สังคมโลก ซึ่งศูนย์กลางของสถาบัน IDA นั้นตั้งอยู่ที่ประเทศไทย ซึ่งถือเป็นสถาบันหลักในการติดต่อประสานงานและสนับสนุนผู้ประกอบการในประเทศไทย โดยที่สถาบัน IDA ที่กระจายตัวอยู่ทั่วภูมิภาคนั้น ซึ่งได้แก่ ประเทศจีน ประเทศลาว ประเทศกัมพูชา ประเทศเวียดนาม ประเทศฟิลิปปินส์ ประเทศสิงคโปร์ ประเทศบรูไน ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศมาเลเซีย และประเทศพม่า สถาบัน IDA มีแผนปฏิบัติการที่จะช่วยเหลือและสนับสนุนผู้ประกอบการไทย เพื่อให้ก้าวเข้าสู่ AEC อย่างเต็มรูปแบบ โดยก่อนเปิด AEC ในอีก 2 ปีข้างหน้านี้ สถาบัน IDA จะกระจายตัวอยู่ทุกประเทศในภูมิภาคอาเซียน ซึ่งได้แก่ประเทศจีน ประเทศลาว ประเทศกัมพูชา ประเทศเวียดนาม ประเทศฟิลิปปินส์ ประเทศสิงคโปร์ ประเทศบรูไน ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศมาเลเซีย และประเทศพม่า และประเทศนอกอาเซียนซึ่งได้แก่ ประเทศศรีลังกา ประเทศอินเดีย ประเทศบังกลาเทศ ประเทศเกาหลี และประเทศญี่ปุ่น ภายใต้สโลแกนที่ว่า IDA คิด IDA ทำ นำอาเซียนสู่สังคมโลก ศูนย์กลางของสถาบัน IDA นั้นจะตั้งอยู่ที่ประเทศไทย ซึ่งถือเป็นสถาบันหลักในการติดต่อประสานงานและสนับสนุนผู้ประกอบการในประเทศไทย โดยที่สถาบัน IDA ที่กระจายตัวอยู่ทั่วภูมิภาคนั้น จะเชื่อมโยงถึงกันและกันเป็นเครือข่ายที่มีความแข็งแกร่งและมีประสิทธิภาพ สถาบัน IDA ได้จัดวางโครงสร้างการรวมกลุ่มธุรกิจเพื่อสนับสนุนผู้ประกอบการในประเทศไทย ซึ่งสามารถอธิบายได้ดังนี้ ผู้ประกอบการในประเทศไทยสามารถเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับสถาบัน IDA โดยที่สถาบัน IDA นั้นจะจัดหมวดหมู่ของประเภทธุรกิจ เพื่อให้เข้ากับสำนักหรือวิทยาลัยในกำกับของสถาบัน IDA เมื่อแบ่งแยกประเภทเสร็จแล้ว สถาบัน IDA จะให้ความรู้และเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้ประกอบการในการลงทุนหรือทำการค้ากับต่างประเทศ เพื่อเสริมสร้างรากฐาน และมีการจัดประชุม อบรม สัมมนาเกี่ยวกับธุรกิจนั้นๆของผู้ประกอบการ โดยที่ทางสถาบัน IDA จะเป็นผู้ให้ความรู้และรายละเอียดเกี่ยวกับการลงทุนในประเทศนั้นๆ พร้อมทั้งทำการวิจัยและพัฒนาเกี่ยวกับสินค้านั้นๆ ให้กับผู้ประกอบการอีกด้วย อีกทั้งสถาบัน IDA ยังเป็นตัวกลางในการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆของต่างประเทศ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าสินค้าที่ส่งออกไปนั้นสามารถจัดจำหน่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในทางกลับกัน หากผู้ประกอบการจากต่างประเทศต้องการเข้ามาลงทุนหรือทำการค้ากับประเทศไทย ก็สามารถเข้าสู่กระบวนการแบบเดียวกันนี้ได้เลย ผู้ประกอบการไทยสามารถเชื่อมั่นได้ว่า การลงทุนผ่านสถาบัน IDA นั้นจะไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอน เพราะสินค้าทุกชนิดได้รับการรับรองมาตรฐาน และจะสามารถเติบโตได้ใน 10 ประเทศอาเซียนอย่างแน่นอน